ช่วงเล่าข่าวสนับสนุนโดยน้ำส้มสายน้ำผึ้งสิริชินอร่อยจริงต้องลอง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่เวลาของรายการข่าวลูกทุ่งนะครับวันนี้เรายังคงอยู่ในเทปพิเศษนะครับสัญจรออกมานะครับที่ตลาดดอนหวายนะครับน้องๆอยู่กันครบกันทุกคนเลยนะครับแต่เมื่อวานนี้ยังไม่กลับไปไหนครับเพราะว่าวันนี้ครับเราจะพาน้องๆศิลปินนะฮะตะลุยกันกลางตลาดกันไปเลยนะครับให้แม่คงแม่ค้านะครับฮือฮากันไปแล้วก็ไปเดินช้อปปิ้งด้วยนะฮะว่าที่นี่เนี่ยเขามีอะไรเด็ดๆกันบ้างแต่วันในช่วงแรกของรายการเช่นเคยนะครับเป็นช่วงเล่าข่าวนะครับวันนี้เราก็ต้องขออาสาสมัครสองคนที่จะมาช่วยเล่าข่าวกับเราเอาเป็นใครดีครับวันนี้ อ่าเป็นน้องบากับใครดี
ครับผม
อ่ามาเลยมาเลยมาเลยมาเต็มตัวมาเต็มตัวอ่า
ครับ
น้องเม่นกับน้องบานะฮะจะมาดูซิว่าวันนี้จะมามีข่าวอะไรมาเมาๆกันอ่าครับพร้อมแล้วแล้วก็ไปเล่าข่าวกันเลยครับ
ได้เลยครับ
เอาละครับในวันนี้นะครับมาอ่านข่าวกันครับวันนี้ก็เป็นช่วงหน้าที่โดยน้องเม่นและน้องบานะคะสวัสดีครั
สวัสดีคร
บั
บ
ตื่นเต้นไหม
โอ้ตื่นเต้นครับผมเป็นเรียกว่าครั้งแรกครับที่ได้อ่านข่าว
ครั้งแรกเลยที่มาอ่านข่าวนะไม่ยากไม่ยากไม่ยากแต่พี่ท็อปอ่าน sample ให้ดูก่อน
โอเคเลยครับผม
อ่านะครับข่าวแรกนี้นะเป็นข่าวคราวของคุณกุ้งสุธิราชวงศ์เทวันนะฮะต้องบอกเลยนะครับว่านักร้องหนุ่มคนนี้เนี่ยเป็นนักร้องที่ร้องเพลงดีจริงๆนะครับล่าสุดนี้นะครับในอัลบั้มชุดใหม่นะครับซึ่งดูแลการผลิตโดยพี่หนูมิเตอร์นะครับคุณกุ้งเนี่ยก็ร้องเพลงชื่อว่ารักจงรอนะครับซึ่งเป็นเพลงร้องแก้เพลงรอเพราะรักนะครับซึ่งรอเพราะรักเนี่ยก็ร้องโดยน้องสาวคุณวิรดาวงศ์เทวันนั่นเองนะครับซึ่งคุณกุ้งเองนะครับก็บอกนะครับว่าผลงานชุดนี้นะครับก็เป็นฝีไม้ลายมือการเขียนเพลงของหนูมิเตอร์ทั้งสองเพลงเลยทีเดียวครับซึ่งก็เป็นทั้งโปรดิวเซอร์เป็นคนทำดนตรีควบคุมการร้องและก็เขียนเนื้อร้องทำนองทั้งสองเพลงให้กับทั้งคู่ด้วยนะครับสำหรับเพลงรักจงรอเนี่ยนะครับเป็นสไตล์ลูกทุ่งแท้ๆครับร้องแก้กับเพลงของวิรดาแต่ว่าร้องในมุมมองความรู้สึกของผู้ชายที่มีความรักที่มั่นคงกับคนรักนะครับออกเป็นแนวรักอ้อนๆอารมณ์หวานๆอย่างในมิวสิกวิดีโอเนี่ยก็จะมีภาพกุ๊กกิ๊กน่ารักนะตามง้องอนนางเอกแล้วก็มีมุมเศร้าๆด้วยนะครับที่ต้องจากกันครับซึ่งเซอร์ไพรส์ก็คือน้องวิมาร่วมแสดงด้วยนะครับเป็นตัวเชื่อมให้พระเอกกับนางเอกเขาเข้าใจกันเองโอ้นะฮะต้องบอกเลยนะว่าเป็นมิวสิกวิดีโอที่หวานซึ้งมากๆทั้งสองเพลง
ค่ะ
ครับอ่ะไปที่ข่าวของน้องเม่นบ้างวันนี้น้องเม่นมีข่าวใครมาฝากครับ
ครับผมวันนี้มีข่าวของเจ้าแม่เพลงหวานมาฝากครับผม
ครับ
ของพี่อำพรแหวนเพชรครับเรียกได้ว่าที่บอกว่าไม่เกรงครับกับกระแสของลูกทุ่งแท้ครับผมตอนนี้ครับผมเรียกได้ว่าตอนนี้เป็นการต่อสู้กันอย่างรุนแรงนะครับในเรื่องแนวเพลงครับผมมีการนำสำหรับแนวเพลงเนี่ยลูกทุ่งแท้และลูกทุ่งกลายพันธุ์เนี่ย
อ๋อ
มีการบางคนเนี่ยนักร้องบางคนถึงกับต้องปรับทิศทางเพลงลูกทุ่งครับผมเพื่อปรับให้กลายเป็นกึ่งกลายพันธุ์ครับผม
อืม อืม
ครับผมแต่สำหรับพี่อำพรหวานแหวนเพชรเนี่ยครับ
อ่ะ
บอกว่าขอยึดแนวเพลงลูกทุ่งอัลบั้มชุดใหม่ครับผม
อ่า
เรียกได้ว่าชื่อเพลงว่าสายเลือดลูกทุ่งครับ
ค่ะถามว่ากลัวไหมกับกระแสลูกทุ่งแท้ๆที่ออกมานะคะไม่กลัวเลยนะคะเพราะว่าพอเพลงนี้ได้เปิดตามสถานีวิทยุต่างๆนะคะก็รู้สึกว่าปลื้มใจมากๆเลยที่มีแฟนเพลงให้การต้อนรับกับบทเพลงนี้เป็นอย่างมากนะคะก็คิดว่านะคะแฟนเพลงคงคิดถึงเพลงลูกทุ่งแท้ๆนะคะเพราะว่าเพลงลูกทุ่งแท้ๆแบบนี้หายไปนานมากๆเลยนะคะก็อยากจะให้แฟนเพลงนะคะช่วยกันอนุรักษ์แล้วก็ รักษาวัฒนธรรมไทยของเราเอาไว้เกี่ยวกับเพลงลูกทุ่งแท้ๆนะคะอัมพรเองจริงๆแล้วไม่ได้กลัวนะคะการกลับมาของลูกทุ่งแท้ๆนะคะยังไงก็ต้องฝากกันเอาไว้ด้วยนะคะ
ครับผมก็อย่างที่พี่อำพรฝากไว้นะครับผมก็ขอฝากการอนุรักษ์เพลงไทยและเพลงลูกทุ่งเอาไว้ด้วยครับ
ใช่นะครับอ่าไปที่ข่าวต่อไปครับเป็นของน้องบาบ้างน้องบาวันนี้มีข่าวใครใครมาฝากเอ่ย
ค่ะ ค่ะของบาเป็นศิลปินทางฝ้ากของทรูบ้างค่ะ
อ๋อ เอ เอฟ
ใช่ค่ะเป็นพี่ไทยอ่าก็สำหรับพี่ไทยก็ตอนนี้ที่เราทราบกันคือพี่ไทยเพิ่งออกซิงเกิลมาใหม่ใช่ไหมคะก็เป็นซิงเกิลที่แชร์ประสบการณ์ชีวิตของพี่ไทยเองก็คือเพลงที่มีชื่อว่าฝันที่เป็นจริงค่ะซึ่งบทเพลงนี้นะคะก็เป็นเพลงที่เล่าถึงชีวิตที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการทำงานก่อนที่จะมาร้องเพลงลูกทุ่งไม่ว่าจะเป็น
อืม อ๋อ
อ่าทำงานโรงงานทำงานร้านอาหารแล้วก็รวมไปถึงก่อสร้างด้วยนะคะก็บทเพลงนี้ก็ทำให้พี่ไทยเนี่ยได้รู้สึกว่าการผ่านงานมาหลายๆอาชีพเนี่ยต้องขอบคุณมากๆที่เป็นครูสอนให้เข้มแข็งแล้วก็อดทนแล้วก็ถ้าเกิดท่านไหนนะคะที่อยากจะมีกำลังใจแล้วก็ต่อสู้เหมือนพี่ไทยเนี่ยก็อย่าลืมฟังเพลงฝันที่เป็นจริงของพี่ไทยด้วยนะคะ
นี่นะพี่ท็อปก็เชื่อนะว่าหลายคนมีความฝันนะครับเหมือนน้องคู่เนี่ยก็ฝันอยากเป็นนักร้อง
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
นะครับอย่างน้องเม่นได้ฝันที่เป็นนักร้องแต่อายุกี่ขวบจำได้ปะ
โอ้นี่ก็ฝันมาตั้งแต่เด็กเลยครับผมก็ต้งแต่ประมาณอายุสิบกว่าๆครับผมก็อยากจะเป็นนักร้องอยากจะเข้าวงการเป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เด็กๆเลยั อะไรเงี้ยอืมน้องบาล่ะคะ
หนูก็ก็ฝันมาตั้งแต่เด็กๆเหมือนกันค่ะเพราะว่าคุณพ่อชอบร้องเพลงอ่าเราก็เลยอยากเป็นเป็นนักร้องบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ร้องเพลงใช่ไหมอ่า อ่านะก็ฝันเป็นจริงด้วยกันทั้งสองคนเลยนะครับเอาละครับและในช่วงแรกของรายการนะครับต้องขอขอบคุณผู้ร่วมสนับสนุนรายการของเรานะครับเช่นเคยครับน้ำส้มสายน้ำผึ้งสิริชินอร่อยจริงต้องลองต้องลองนะครับร้อนๆแบบนี้
ค่ะ ลองเลยไหมคะ
ลองเลยใช่ไหมครับ
นะฮะหน้าร้อนแบบนี้ต้องดื่มสิริชินกันเลยทีเดียวฮะ
อืมต้องทำหน้าแล้วอร่อยอร่อยจริงๆครับ
อ่าสดชื่นจริงๆครับ
ฮะ อะไรนะ ไม่มาเหรอ
อย่าบอกว่ารักถ้าเธอยังทักแฟนเก่า อย่าบอกว่าเหงาถ้ายังมีเขาในใจ มาคบกับฉันแม้ทำกันได้ อุตส่าห์เชื่อใจให้เดินจูงมือสนานก่อนในมือถือก็ยังกุกกิ๊กแฟนเก่า จับได้ก็เมาจะจบจะเคลียร์ตั้งนานไม่ทันเท่าไรเห็นคุยกันลั่น โปรดอย่าเอาฉันไปควงให้คนเขาบ่นนินทาลืมแฟนเก่าให้ได้สักก่อนอย่าเพิ่งใจร้อนเอาฉันไปเดินสบตา ลืมแฟนเก่าให้ได้สักก่อนอย่ามีรักซ้อนเอาฉันไปคันเวลา อยากจะได้แฟนไม่ใช่ไปยืมใครมาลืมได้ก็นะค่อยมาเรียกฉันหวานใจ อย่าบอกคิดถึงเธอยังแอบซึ้งแฟนเก่า เบื่อที่ต้องเหงากับเขาคนโสดเรื่องใจ เกิดเธอกับเขา return เมื่อไร ฉันคงต้องตายเพราะใจมันป่วยไปรักเธอ ลืมแฟนเก่าให้ได้สักก่อนอย่าเพิ่งใจร้อนเอาฉันไปเดินสบตา ลืมแฟนเก่าให้ได้สักก่อนอย่ามีรักซ้อนเอาฉันไปคันเวลา อยากจะได้แฟนไม่ใช่ไปยืมใครมาลืมได้ก็นะค่อยมาเรียกฉันหวานใจ อย่าบอกคิดถึงเธอยังแอบซึ้งแฟนเก่า เบื่อที่ต้องเหงากับเขาคนโสดเรื่องใจ เกิดเธอกับเขา return เมื่อไร ฉันคงต้องตายเพราะใจมันป่วยไปรักเธอฉันคงต้องตายเพราะใจมันป่วยสวยไปรักเธอ ลืมแฟนเก่าให้ได้สักก่อนอย่าเพิ่งใจร้อนเอาฉันไปเดินสบตา ลืมแฟนเก่าให้ได้สักก่อนอย่ามีรักซ้อนเอาฉันไปคันเวลา อยากจะได้แฟนไม่ใช่ไปยืมใครมาลืมได้ก็นะค่อยมาเรียกฉันหวานใจ